สืบเนื่องมาจากมีลูกค้าเคสหนึ่งนะคะ ที่เลี่ยมกับทางร้านไปนะคะ แล้วก็ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระผงเลยนะคะ ว่าทำไมเลี่ยมกรอบทองแบบพระผงที่อัดกันน้ำเนี่ยทำไมถึงไม่รองโฟม วันนี้ซอพาไปดูเคสนี้ค่ะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าเลี่ยมอัดกันน้ำมาแบบรองโฟมนะคะ เดี๋ยวเราดูที่สันด้านข้างของกรอบของเขานะคะ ลูกค้าเห็นตรงสันตรงนี้ไหมคะการรองโฟมแบบนี้หากช่างเดินน้ำยาไม่ดี น้ำยาจะซึมเข้าไปในโฟมและซึมเข้าสู่ตัวพระของลูกค้าได้แบบง่ายมากๆ เหมือนเป็นตัวพาหะที่จะนำน้ำยาเข้าไปสู่ตัวพระได้ง่ายมากๆ แล้วก็พระก็มีโอกาสเสียหายเยอะเลยค่ะ ลูกค้าเห็นคราบของขอบของพระไหมคะ นั่นคือสาเหตุที่เกิดจากการที่ช่างเดินน้ำยาแล้วผ่านตัวโฟมนะคะ มันโดนลงไปในตัวพระผงค่ะ ขอบรอบๆกรอบนะคะ จะถูกน้ำยาโดนหมดเลยค่ะ และยิ่งทำให้พระเนี่ย ถ้ามีอายุเยอะมากๆเนี่ย ก็จะเกิดความเสียหายเลยค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะเลี่ยมแบบไหน ลูกค้าเดี๋ยวไปชมกันค่ะ สององค์นี้นะคะ คือคือซอตัดต่อไปแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าไปอยู่ตรงไหน ก็เลยขออนุญาตเอาของท่านนี้นะคะ มาให้ลูกค้าชม ซึ่งลูกค้าได้นำพระผงทั้งเซตเลยนะคะ มาให้ทางร้านได้ทำการเลี่ยม ซึ่งการเลี่ยมที่ถูกต้องนะคะ ก็คือการเลี่ยมอัดกันน้ำแบบธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ที่ใส่แกนปกตินี่เลย เพียงแต่เราจะไม่อัดอะคริลิกแบบแน่นมากๆ ต้องเผื่อเหลือพื้นที่ในการแกะในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งท่านนี้ก็ได้มานำมาเลี่ยมกับซอทั้งหมดถึงสามรายการที่เป็นแบบพระผง ซึ่งพระประมาณไซส์แบบเนี้ยราคาก็จะอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทไปจนถึง เจ็ดพัน กว่าบาท และถ้ากรอบใหญ่มากๆมากๆเลยนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ซึ่งน้ำหนักจะเริ่มต้นที่ประมาณ สอง กรัมต้นๆไปจนถึง สี่ กรัมกว่าๆนะคะซึ่งวิธีในการเลือกช่างจะเป็นคนประเมินเองนะคะ ว่าพระของลูกค้าเนี่ยเหมาะสมกับกรอบแบบไหน เพราะว่าสัดส่วนของพระผงในแต่ละรูปทรงเนี่ยจะมีความยาวความสั้นนะคะ หน้าตัดแบบเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้าง ช่างจะเป็นคนวิเคราะห์เองค่ะ ซึ่งการเลี่ยมแบบนี้จะเป็นการเลี่ยมแบบกันน้ำจริงๆ จะไม่มีการรองโฟมใดๆ เพื่อเป็นตัวพาหะของการนำตัวน้ำยาให้มาสู่ตัวสร้อยของลูกค้า และต้องขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากๆเลยที่มาจัดสุดถึงสี่รายการค่ะ